สวัสดีครับช่องทรัพย์รุ่งเรืองเศรษฐีนะครับพามาชมหมอกตอนเช้านะครับตอนนี้เวลาหกโมงเศษๆวันที่สิบสี่นะครับมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถนนเส้นทางออกร้อยเอ็ดโพนทองนะครับ หนาตึ๊บนะครับตอนนี้ ดูบรรยากาศนะครับตอนเช้านะครับ หมอกสวยๆครับหนาๆนะครับมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูบรรยากาศหมอกหนาๆนะครับ สายหมอกสายหมอกสายควันนะครับ หนาตึบๆเลยนะครับ หมอกนะตอนนี้ บรรยากาศนะครับหมอกเยอะมากเลย นะครับบรรยากาศไม่ต้องไปเที่ยวไหนนะครับไม่ต้องไปเที่ยวไกลนะครับอยู่ที่บ้านเราก็ มีหมอกหนาๆตึบๆมาดูกัน อากาศเย็นๆครับอบอุ่น อุณหภูมิ น่าจะอยู่สักยี่สิบเศษๆนะครับ อากาศดีครับหมอก หนาๆครับรถ ขับสวนทางก็เปิดไฟนะครับส่องสว่างให้กันและกันนะครับ จะมีเป็นช่วงๆนะครับหมอกแต่ตอนนี้ มาชมนะครับ ตื่นเช้าๆมาสูดโอโซนบริสุทธิ์ มาดูครับมาดูครับ บรรยากาศ ก็ต้องเปิดไฟครับไฟสวน เลนนะครับทั้งสองข้างนะครับเลนคู่ขนาน เปิดไฟนะครับเพื่อทำให้คันอื่นมองเห็น คันของเรานะครับวิ่งสวนทางหรือว่าอยู่ข้างหลังนั่นเอง บรรยากาศหมอก ยามเช้าเช้าครับ หมอกนี่นะเป็นช่วงๆนะครับ สดใสครับบรรยากาศหมอกสดใส น่าวิ่งออกกำลังกายนะครับใครชอบวิ่งนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมหาที่ ใส่ หัวด้วยนะครับหรือว่าหมวกนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้มันโดนน้ำค้างน้ำหมอกน้ำฝน บ่อยๆนะเยอะเกินไปนะครับเพื่อ ร่างกายเราจะได้มีอุณหภูมิคงที่นะครับจะได้ไม่อันตราย เดี๋ยวไม่สบายนะครับอากาศแบบนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยๆง่ายๆเดี๋ยวไม่สบายนะครับไม่สบายง่ายๆเลย บรรยากาศตอนเช้าหมอกหนาๆตึบๆครับหมอกมาดูกันครับ โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลยเมืองไทย นะครับนี่เมืองร้อยเอ็ดนะครับสุดยอดเลยเนี่ยมาดู โอ้โห หนาตึ๊บดีมากนะครับเหมือนจะสิ้นหนาวแล้วนะเหมือนเหมือนนะ ปลายฝนต้นหนาว ก็จะเข้าสู่กลางเดือนของมกรานะครับฤดูหนาวเมืองไทย ฤดูหนาว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ บรรยากาศดี ครับผม ก็ไม่มีอะไรว่างๆก็ขี่รถชมวิวนะครับสูดอากาศได้นะ น่าเล่นน่าเดินทางมากเลยบรรยากาศแบบนี้ ถือว่าต้องเปิดไฟนะครับเปิดไฟรถเพื่อ ทำให้คันข้างหน้าเห็นเราคันข้างหลังเห็นเรานะครับเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายบนท้องถนน ขับรถอย่างระมัดระวังครับ ไปที่ไหนก็ปลอดภัยนะครับ ระวังไม่ให้ไปชนเขา ระวังไม่ให้เขามาชนนะครับนี่คือ การระวังมีแค่นี้แหละครับ นี่ก็เข้าสู่สนามบินท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้ บรรยากาศโอ้ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีหมอกเยอะครับหมอกเยอะดีครับหมอกเยอะดี หนาตึ๊บนะครับมองรัศมีนะครับไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับมองเห็นนะ ทัศนีนะครับทัศนีภูมิทัศน์นะครับมาดูกันครับมองไม่เห็นนะครับ รัศมีหนึ่งกิโลนะครับที่เราจะมองเห็นเนี่ย คือหนึ่งกิโลนะครับเราถึงจะมองเห็นนะครับมาดูบรรยากาศนะครับ มืดมืดสลัวสลัวเลย ดูรถสวนเลนมาข้างหน้านะครับดูครับหมอกเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับหมอกหนายังไง คือรถสวนเลนมาก็ต้องระมัดระวังครับอันตราย มองไม่เห็นครับรัศมีหนึ่งกิโลเนี่ยดูครับดู หนาตึ๊บๆอะครับอันตรายนะครับอันตราย เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศนะครับมองเห็นดวงอาทิตย์นะครับอย่างนี้สดใสมากเลยนะครับ ยังไม่ส่องสว่างมากเท่าไหร่นะครับดูดวงอาทิตย์นะครับ นะครับดวงอาทิตย์ดูบรรยากาศ ดวงอาทิตย์นะครับสายหมอกสายควันครับ เข้าสู่ท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับณตอนนี้ ภูมิทัศน์ทัศนีนะครับรอบข้างนะครับเราสามารถมองเห็นในรัศมีหนึ่งกิโล เท่านั้นเองครับเพราะว่าตอนนี้หมอกหนา อันตรายด้วยนะครับขับรถระมัดระวังนะครับไม่ควรขับเร็ว เพื่อพี่น้องใช้รถใช้ถนนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับก็เริ่มจางแล้วนะครับหมอก ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่อง ทรัพย์รุ่งเรืองเศรษฐีนะครับ ก็ชมในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ